ำพริกแพรรี่น้ำพริกกากหมูน้ำพริกหนังไก่บ้าง ของแพรรี่
ไม่ได้ทำนานแล้วจ้า
ของแพรรี่เคี้ยวแล้วฟันแตกครับไม่แปลกใจที่เขาไม่ทำต่อ
ขิงกันเองละ
เปิดกล้องครับน้องเปิดกล้อง ผมอยู่ที่ร้านอัคคีครับร้านพี่ชายผมเองครับได้มิชลินสตาร์ด้วยครับมากๆอาจารย์เบียร์เชิญครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะพี่ปองสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผู้มีอุปการะคุณเจ้าภาพ
สวัสดีกัลยาณมิตรกัลยาณใจนะคะ
สวัสดีเจ้าภาพ100,000 บาท ส้มปองน้อย
คนละงานแล้วค่ะไม่ต้องขอบคุณแล้วค่ะ
<laughs>
ถ้าได้ก็ดี
อนุโมทนาด้วยอุตส่าห์ทำบุญ
โอเค
พี่หน้าดำกว่าคนอื่นเลยอ่ะ
โอเค ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่โอเค
พี่ใช้เอฟเฟกต์อะไรดีไหม
อะไรนะคะ
หน้าพี่ดำกว่าเพื่อนเลยอ่ะ
วันนั้นก็ปรับไม่ได้เหรอคะวันนั้นที่เจ้าฟอร์ดปรับให้ปรับไม่ได้เนาะ
ก็ปอดก็ปรับไม่เป็นเลยแฟนใครก็ไม่รู้
เออนะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
สว่างได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้อาจารย์ยิ่งศักดิ์มาตอนไหนเนาะ
เอามีอาจารย์ยิ่งศักดิ์อีกแล้วอาจารย์ยิ่งศักดิ์อีกแล้วเหรอคะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์อีกแล้ว
อาจารย์ก็ไม่เข็ดกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์สักทีนะคะ
<laughs> มีคุณแพรรี่ต้องมีอาจารย์ยิ่งศักดิ์
เดี๋ยวหนูขอแป๊บนึงนะคะหนูขออันนี้แป๊บเดียว
ได้เลยได้เลย
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ที่แกไลฟ์ขายของบ่อยๆนะฮะเห็นแกไลฟ์ขายเค้กขายอะไรน่ารักมากเลยอ่ะ
แกไม่ได้ไลฟ์เองหรอกแกเปิดวิดีโอ
เพราะเหรอฮะ
ที่เห็นเห็นนะคือวิดีโอ
TikTok จับไม่ได้นะฮะ
ไม่รู้ TikTok มันโง่กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์มั้ง
อุ้ยพูดกัน I love TikTok I love TikTok I love TikTok
I love TikTok I love พี่ปอง
อ๋อต้องบอก I love ใช่ไหม
ฉันรักเธอนะแพรรี่ฉันรักเธอที่สุดเลย
ความรักมันกินไม่ได้ค่ะ
งั้นอย่าลืมสั่งปลาอินทรีแพรรี่นะครับทุกคน
โอ้ย
ผมจะขายหม่ำเดือนหน้าครับอาจารย์ช่วยเชียร์ด้วยนะครับอาจารย์เบียร์ครับ
มัมคืออะไร
หม่ำสมปองคล้ายๆไส้กรอกครับแต่ใหญ่กว่า
อ๋อ
สมปองหม่ำสมปองหม่ำชัยภูมิฮะแข่งกับปลาอินทรีแพรรี่ฮะ
ขายดีเทน้ำเทท่าแล้วเนี่ย
ทันเหรอจะทันเหรอหนูขายไปลาอินทรีได้ตั้งเกือบ5,000แล้วนะได้ 50,000 แล้วนะ
5,000 บ้าน
โอ้โห
5,000 บ้านแล้วเหรอ
50,000ค่ะ
50,000 ออเดอร์
ได้
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ต้อง
17,800,000 บาท
พี่ปองต้อง speed ละ
พี่ขายเดือนหน้าเลยพี่ขายเดือนหน้า
โอเค รออุ่นหนุนเลย
คุณโดนมัม
อาจารย์อยู่ที่ไหนคะข้างหลังทำไมดูอันนี้จัง
อยู่บ้านจ้ะ
อ๋อข้างหลังดูแบบ feel แบบอันนี้จังดีจังเลย
สวยงามมาก
เปลี่ยนบรรยากาศป่ะ
อาจารย์แล้วหนูได้อันนี้มาแล้วนะคะอาจารย์ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
อ๋อสาธุ เหลือน้ำพริกเหลือน้ำพริก
พี่ได้แล้วแต่ว่านักเรียนขอพี่นักเรียนม.1 โรงเรียนพี่บุญประชา
อ้าวพี่ปองก็นี่แหละใจดีอีกแล้ว อันนี้ทุกคนเล่มนี้ต้องอ่านนะคะใครอยากรู้จักอาจารย์เบียร์โดยเฉพาะคนที่เกลียดอาจารย์เบียร์มึงต้องอ่านเล่มนี้ นะ
อาจารย์เบียร์
รู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้ง
อาจารย์เบียร์ตั้งคำถามกับสังคม
ถ้ามึงอยากรบชนะอาจารย์เบียร์มึงต้องเอาหนังสือซื้อหนังสืออาจารย์เบียร์ไปอ่าน มึงเชื่อกูเจ๊งลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งรู้ข่าวรู้เราไม่มีแพ้นะยิ่งเกลียดยิ่งต้องอ่านอ่านปุ๊บมึงจะศรัทธาเลยทีเนี้ยเปลี่ยนจากศัตรูมาเป็นมิตรเลยอ่านให้จบค่ะซื้อไป
พี่อ่าน
เล่มละเท่าไหร่เองเนี่ยเขาขายแค่200เท่าไหร่เองนะคะอาจารย์ค่ะ360
360
ใช่แล้วก็เงินก็ใช้ในการปฏิบัติธรรมด้วยนะคะทุกคนขาช่ำๆ
360
พี่อ่านได้10 กว่าหน้าพี่เอาไปพูดกับนักเรียนพี่วิทยาสันได้ชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
20 หน้าเองเหรอคะ
พี่อ่านได้10 กว่าหน้าเพราะว่าพี่เพิ่งได้เมื่อคืน
แล้วก็เอาไปบรรยายให้นักเรียนพอดีเลยใช่ไหมคะ
แล้วน้องไฟเตอร์ที่เป็นเด็กพิเศษเขาขอไป เขาให้น้องไปก็เลยจะขออาจารย์หรอก
แต่เขาเป็นอย่างนี้จริงนะอาจารย์เบียร์พี่ปองเขาจะเป็นคนแบบว่าใครขอให้หมด
อ๋อ
เป็นลูกหลานพระเวสสันดร
โอ้ดีจังเลยอนุโมทนา
แต่เป็น จริงตั้งแต่เป็นพระแล้วใครขออะไรก็แม่หนูไปขอต้นไม้ต้นที่ดีที่สุดแกก็ให้แพงที่สุดเลือกเอาเลยให้ไม่ห่วงไม่คนไม่ห่วงของ
โอ้
ก็เลยไม่เหลืออะไร
ใจโพธิสัตว์ ใจโพธิสัตว์เนาะ
ไม่เหลืออะไร
แต่ว่าของที่แกให้ส่วนใหญ่เป็นของคนอื่นค่ะไม่ใช่ของตัวเอง
พี่สิ
อ๋อโอเคของพี่ปองเหรอโอเคเอาดูกำลังจะดีอยู่แล้ว อ๋อ โอเค
โอ้มีถ่ายรูปไปด้วย
ถ่ายรูปไว้เพราะมีคนขอไปแล้ว
ทุกคนเดี๋ยวอันนี้จะไปใส่แกงพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้งานวัดพอดีหนูเลี้ยงโรงทานค่ะอาจารย์พรุ่งนี้
โอ้อนุโมทนา
ว้าวน่ารักจัง
ขออนุญาตยืมกระเป๋าไปใส่แกงด้วยค่ะอาจารย์จะโกรธหนูไหมไม่โกรธนะ
อนุโมทนา ได้เลยใส่ได้ทุกอย่าง
พรุ่งนี้เลี้ยงโรงทานค่ะ
โอ้อนุโมทนาด้วย
วันนี้พี่เอาใส่ยาแก้ไอแล้วก็กระเป๋าพี่ แล้วก็ปากกาใส่ได้หลายอย่างของอาจารย์เบียร์น่ารักมากเลยครับ ตอนแรกผมหาที่เปิดไม่เจอครับอาจารย์ทำเนียนมากทำละเอียดมากเลยผมแบบจะใช้มือฉีกอะไรเงี้ยสุดท้ายอ๋อมันมีกาวอยู่อะไรเงี้ยกว่าจะหาเจอน่าจะสัก10 นาทีได้ครับ ละเอียดมาก อยากได้กุญแจกระโถนครับ หมอนกระโถน
รอรอ
หมอนกระโถน
รอยังไม่ได้ผลิตเลย
แล้วก็ผ้าคลุมที่แบบคลุมทั้งขาอะไรเงี้ยเพราะผมขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่อยากให้ใครเห็นขา
อ๋ออีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง
อาจารย์ค่ะหนูขอโทษนะข้างหลังหนูนึกว่าเป็นโรงหนูเมื่อกี้หนูมองตั้งนานอ๋อ
อาจารย์
โอ้
ไม่ใช่มันเป็น
ยังมองอาจารย์ยังมองเลย
ไม่รู้ว่าตายแล้วอาจารย์ต้องไปนั่งอะไรข้างโรงแบบนั้นเนาะมันไม่ใช่โรงมันคือฐานพระใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่มันคือตู้ที่เขาวางพระแบบโมเดิร์น
โอ้ตายแล้วบุญบาปแล้วหนูนึกว่าเป็นเทพนมนะหนูมองเพราะว่ามันมีอันนี้ขึ้นไงหนูนึกว่ามันเป็นเทพนมหนูว่าอ้าวอาจารย์เขาไปนั่งทำไมตรงหนูว่าเป็นจะสอนธรรมอะไรอีกหรือว่ายังไงอ๋อไม่ใช่สัตว์พระพุทธรูป
นี่เรา นัดทีมเสื้อขาวกันมาใช่ไหมเนี่ย
ก็คุยธรรมะอะค่ะวันนี้ก็เสื้อขาวนิดนึง แต่พี่ปองระวังไรบินนะ
ดู ทำไมอ่ะ
เสื้อพี่มันเล็กไป มันเห็นชัดไป มันหุบหน่อยเห็นชัดไป
อาจารย์ยิ่งศักดิ์อยู่ไหนเนี่ยตามอาจารย์ยิ่งศักดิ์ให้หน่อย
อาจารย์ยิ่งศักดิ์แกรู้ทุกเรื่องอ่ะแกไม่รู้เรื่องเดียวเรื่องเวลา
โอ้ยแรงมาก
<laughs>
แรงมาก
ที่แสบตา
ไลฟ์นี้เขาบันทึกไลฟ์นี้เขาบันทึกตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยนะ
แอบเก็บความในใจไว้ภายในแว่นเลแวนสีดำที่ไปถอยแว่นเลแวนมาเพราะเพลงนี้เลย
โอ้ยเดี๋ยวหนู บันทึกอันนี้ก่อนบันทึกอันไหนวะ
อาจารย์เบียร์ครับเราไม่มีเรื่องมาล่วงหน้าก่อนทุกครั้งเลยเหรอครับ
ไม่มีเลยรอนี่อาจารย์ยิ่งศักดิ์มาหรือยังเดี๋ยวดูก่อนอ้ำเอายังไม่ใช่เว้ย
เราไม่เคยมีเรื่องก่อนเราคุยก่อนดีไหมครับเราจะได้ไม่ต้องให้อาจารย์กดดันมาก
ไม่ได้เราคุยก่อนได้เลยแล้วคุยประเด็นอะไรวันนี้นั่นน่ะสิ
เวลาผมเป็นวิทยากรนะครับเวลาแบบต้องรอใครเงี้ยผมจะพูดก่อนเพราะว่าคนมาช้าเขาจะได้ไม่ต้องกดดันงานเริ่มแล้วนะเราเสียบเข้าตรงไหนก็ได้อะไรเงี้ยครับอารมณ์ประมาณ
อ๋อกดดันแน่นอน อาจารย์ยิ่งทำไมยังไม่มานะตามอาจารย์ยิ่งหน่อยเนาะอาจารย์น้องยิ่งเนี่ย
เรื่องความรักไหมช่วงนี้สังคมมันไปทางเรื่องนี้มากเลยอะเพราะว่าอาจารย์พูดว่า
เหรอ
เราต้องอะไรนะรู้ธรรมะพุทธเจ้าเพื่อที่จะละตัณหาละกิเลสอะไรเพื่อเข้าสู่นิพพานอะไรที่หนังสืออาจารย์ที่เกริ่นนำตอน 2-3 หน้าแรกครับ
ความรักจริงๆเราพูดไปแล้วตอนช่วงวันวาเลนไทน์ตอนนั้นเหมือนจะเชิญคุณแพรรี่มาแต่เหมือนติดเซอร์ไพรส์ติดเคลียร์ใจ <laughs> วันที่ 14
เออเขาพูดไปแล้วพี่ปองอ่ะรู้มากจะมาเรื่องแต่ความรักความอะไร
ใช่ วันที่14พอดี ตอนนี้มีประเด็นอะไรนะประเด็นเจ้าพี่กับน้องหญิงเหรอ
ท่านพี่น้องหญิงก็เอาไปแล้วแต่ก็ล่าสุดก็มีประเด็นเรื่อง
ช่วงนี้
ความรักที่มัน อาจจะใช้คำว่าไงดีอ่ะพี่ปอง
ลิ้นจี่กับเบสลิ้นจี่กับเบส
ใช่เหรอเขาไม่ได้ชื่อนี้นี่
ก็เขาชื่อลำไยกับบอสเราใช้เป็นลิ้นจี่กับเบสไง
<laughs> อ๋อ อ๋อแดนเซอร์เหรอ
อืม
ผมมันรู้จักทั้งสองคนเลย
ไม่รู้มีประเด็นอะไรไหมไม่ค่อยรู้เรื่อง
ผมรู้จักทั้งปุ้ยแอลกอฮอล์แล้วรู้จักลำไยด้วยผมมีไลน์มีอะไรด้วยก็เลย ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรก็ให้กำลังใจทั้งคู่ครับ
อ๋ออ่ะแล้วที่นี่คุยประเด็นนี้คุยยังไงล่ะไม่รู้เรื่องเลยเรื่องอะไรไม่รู้
ประเด็นนี้ผมว่าคือมันงี้ฮะอาจารย์ก็คือว่าลำไยเขาก็รับแดนเซอร์แล้วเขาก็เหมือนไปรักกันไปอะไรยังไงกันแล้วก็ ปุ้ยแอลกอฮอล์เป็นเขาชื่อวงแอลกอฮอล์ครับตัว L แล้วก็กอไก่ฮอนฮูก เขาก็เป็นแฟนกันแล้วถึงจุดหนึ่งก็ประกาศเลิกกันโสดอะไรอย่างนี้ครับ แต่เหมือนเขาก็พยายามจะมา งอนง้อกันอยู่แต่ว่ามันก็ขยายไปใหญ่โตอาจารย์ไปออกในโหนกระแสที่ทำให้อาจารย์ดังเปรี้ยงป้างโหนกระแสมีสองอย่าง ถ้าดีก็ดังไปเลย ถ้าลบๆก็จะลบมากเลยอะไรเงี้ยฮะก็ น้องเขาก็มาออกรายการ ก็เหมือนว่าเรียกเงินแฟนของน้องคนนี้เรียกเงิน5 ล้านจริงๆตอนแรกมีข่าวว่า10 ล้านจริงๆเรียก5 ล้านแล้วก็เขาได้ไป2 ล้านเหมือนเซ็นสัญญาด้วยว่าจะต้องไม่พูดเรื่องนี้ให้สาธารณชนทราบ แต่สุดท้ายก็เหมือนเขาพูดแต่วันนี้พอมาออกรายการก็พลิกอีกแล้วเหมือนเขาไม่ได้เป็นคนส่งข้อมูลให้ ช่องอีซอขยี้ข่าวมั้งครับก็กลายเป็น ไม่รู้ใครเป็นคนส่งข้อมูลเหมือนจะมีคลิปมีอะไรด้วยมันเกี่ยวกับเรื่องความรักตัณหาความต้องการ ความรู้จักพอไม่รู้จักพออะไรประมาณนี้ฮะอาจารย์ เรื่องการขายนี่แหละที่ก่อให้เกิดปัญหาประมาณนี้ครับ
อืม
ผมไม่แน่ใจผมอธิบายได้ดีไหมแพรรี่อธิบายซ้ำหน่อย
อ๋อเรื่อง
ไม่มันก็มันอธิบายได้มันพูดได้แต่เราต้องพูดแบบกรณีแบบกว้างๆเพราะว่ามันต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเรื่อง
อ๋อ มีคนบอกว่าเอาเรื่องอื่นค่ะเพราะเรื่องนี้อาจจะโดนฟ้องได้โอเคจบ
ใช่ใช่ใช่หนูว่าเราเพราะว่าเรื่องแบบนี้เราไม่สามารถลง detail ได้เลยเพราะว่ามันเป็นเขาจะพูดทำนองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่มันเป็นประโยชน์กับสาธารณะเรื่อง เรื่องรักเรื่องเลิกเรื่องชู้อะไรของใครเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ไปวิพากษ์วิจารณ์เขามันเป็นเรื่องส่วนบุคคลแล้วก็มันไม่ได้ประโยชน์กับสาธารณะนะคะเราไปอย่าไปพูดเลยหนูว่ามันไม่ได้อะไรหรอก
เพราะตอนนี้ข้อความมาเพียบเลยพูดเรื่องอื่นเถอะค่ะอันตรายค่ะ
ไม่ได้
อืมอืม
มันไม่ได้อะไรกับเรามันไม่ได้อะไรกับเรา
ตรงนี้คนฟังอยากฟังเรื่องอะไรดีกว่าหมื่นกว่าคน14,000 คนในช่อง
อ่ะอยากฟังเรื่องอะไรก็ว่ามาค่ะ เรื่องนั้นพักก่อนใครอยากรู้ก็ไปติดตามจากรายการของกระแสแล้วกันเราขอไม่วิพากษ์วิจารณ์แล้วกันจบ
เอออยาก เออมันมีประเด็นอะไรตอนนี้
อืม
อย่างวันนี้ผมไปพูดกับนักเรียนก็เรื่องแต่มันก็เป็นเรื่องทั่วไปฮะคุณธรรมจริยธรรมในการ ใช้ชีวิตธรรมะที่เหมาะกับนักเรียนที่กำลังจะจบม.6 อ๋อใช้โทรศัพท์เป็นทุนไม่ใช้ให้เป็นโทษ ใช้โทรศัพท์ให้เป็นทุนไม่เป็นโทษ อันนี้ที่ผมไปพูดวันนี้นะครับ
อ๋อมีคนบอกว่าเทพออติมัส
พูดแต่ผมไม่รู้
เออไม่น่าเชื่อนะมีคนไปไหว้จริงนะหนูงงมากเลย